ปลอกมือเดโทนาค่ะทุกคน ปลอกมือเดโทนาพร้อมอุดปลายแฮนด์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ร้านอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ ร้านหนูขาย 69 บาทค่ะ นี่ ตัวนี้งานสีแดงค่ะลูกค้า สวยมาก มีพร้อมอุดปลายแฮนด์แบบนี้นะคะ ลูกค้า สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะคะพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ PCX Click Mio Fino ใส่ได้หมดเลยนะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าจิ้มได้เลยนะคะ หรือว่าใครขายของอยู่นะคะ อยากได้กำไรเพิ่ม แนะนำให้ซื้อตัวนี้ไปได้เลยนะคะ หนูขาย 69 ลูกค้าเอาไปขายคู่ละ100ได้เลยนะคะ พี่ๆ เพราะว่าได้เป็นงานแพ็กเกจกล่องนะคะ ลูกค้านี่ แพ็กเกจกล่องสวยไม่น่าเกลียดนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเอาไปขายมีคนซื้อแน่นอน ใครปลอกมือเก่าปลอกมือพังแนะนำให้กดเลยนะคะ หรือว่าใครอยากสร้างรายได้อยากเสริมรายได้นะคะ กดไปแล้วก็ไปขายต่อได้นะทุกคนดูดิ หรือใครจะเป็นพันธมิตรกันนะคะ ลูกค้าเป็นสามารถเป็นได้นะพี่ๆนี่ เห็นปะงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย